ต้นเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสของเลสเตอร์นะแต่เป็นฝั่งของพาเลสครับที่ถือว่าทำได้ดีเลยครับพักหลังนี่เขาดีอย่างต่อเนื่องจริงๆนะเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากโอกาสที่ได้ลุ้นของวาร์ดี้มาปุ๊บครับเป็นเรื่องปั๊บเลยครับคุณผู้ชมเพราะว่าเจฟฟรีย์ชลุปคือคนตีเสมอให้กับพาเลสเป็นสองประตูต่อสองแล้วเหมือนมันเป็นการบุกชุดแรกนะตั้งแต่เขาลงมาสนามเลยนะครับช็อตแรกที่เขาโดนบอลเลยเนี่ยคือบอลที่เปิดมาจากซ้ายก่อนแล้วเขาโหม่งบางๆทีนึงหลังจากนั้นจังหวะที่สองได้ฟอร์มที่ดีแล้วก็มาเสมอเลสเตอร์ที่ถือว่าแบบโอ้ก็เป็นทีมที่มีคุณภาพอยู่แล้วในเกมนี้แม้ว่าสามนัดหลังเนี่ยจะยังไม่ชนะแต่ต้องบอกว่าพาเลสในยุคของวิเอร่ามีทิศทางที่ดีขึ้นแบบชัดเจนนะครับโอ้นาทีนี้นี่คือแบบฮอยเบียดยิงได้ดีนะแบบเออเขาก็ใช้เซนส์ในการยิงเหมือนกันนะครับก็คือยิงเล่นทางเลยแล้วมันเป็นเหลี่ยมที่มาร์ติเนสมองไม่เห็นตอนนั้นมันอาจจะไม่เหลือแล้วแหละก็ยิงไปติดมาร์ติเนสนะครับทุกคนจะเห็นว่าแบบโอ้สเปอร์มีโอกาสได้ประตูที่สองหลายครั้งเลยนะ
นี่ครับเพื่อนๆ อันนี้ ตัวถอดสายน้ำมันของ Triumph เจ็ดหกห้านะครับ มันจะมีกิ๊บล็อกอย่างนี้ครับ เวลาถอดก็ หมุนหาหามุมครับ ข้างในมันจะมีเขี้ยวอยู่ แล้วให้เรากดตรงนี้ นะครับ กดตรงนี้พร้อมกัน จึ๊ก มันก็จะเด้งออก มันจะมีน้ำมันออกมาหน่อยนะครับ ตอนตอนเอาออก โอเคครับ ยากนิดนึงลองหมุนไปหมุนมาครับ แต่มันจะมีเขี้ยวล็อกแค่นั้นนะครับ ผมก็ดูคลิปจากเอ่อ YouTube ต่างประเทศเอานะครับ อู้อู้ โอ้โห โอ้โหสกปรก นี่ครับเพื่อนๆ เอ๊ะทำไมน็อตบางตัวหลวม โอเคครับเดี๋ยวตัวนี้เราก็ทำความสะอาดเนาะ ไกลแล้วไกลแล้วเอามาจิกนึงแล้วครับเพื่อนๆ อื้อหือ นั่นนี่เหี้ยเลย อือโอ้ เออ จะออกได้ไหมเหมือนมุม มุม ครั้งแรกมันก็จะ ยากๆงงๆหน่อยครับเดี๋ยวมีครั้งต่อไปก็สบายครับเหมือนศูนย์เจ็ดผม ผมก็ทำเองหมดแล้วครับ ยกเว้นตั้งวาล์วนะทำไม่เป็น ไม่กล้าด้วย ก็ตั้งวาล์วคงจะ รอไป คงรอ เพื่อนๆ เห็นไหม ไม่ได้ให้ดูตรงนั้น นี่เทียนเดิมติดรถนะครับ พักไว้ก่อน โอเคครับเพื่อนๆ หัวเทียนผมก็จะเปลี่ยนเป็น ตัว เอ็น จี เค Iridium Laser นะครับ อ่า ตัวเดิมก็ของเดิมก็ ของเดิมก็ตัวนี้แหละครับ น่าจะใช่นะ เพื่อนๆนี่ครับของเดิม เหมือนกันเลยครับ อันเดียวกันเลย อันนี้ของเก่านะครับ เบอร์ก็จะเป็น อ่า ซี อาร์ เก้า อี ไอ เอ เก้า ครับ ตรงนี้ก็เป็น เอ็น จี เค ไอ อาร์ คือผม
เสื้อจะดีกว่านี่ครับ
โอเคครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็เปลี่ยนหัวเทียนไปเรียบร้อยแล้ว
น้ำ ขอบคุณแบบนี้นะ
วิธีการประกอบก็ไม่มีอะไรยากนะครับใส่ตามสเต็ป
ครีมนวดแก้ปวดเมื่อย แล้วก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับมิสเตอร์คลายนะครับคลาย
อ่าหัวเทียนก็ผ่านค่า torque ตามมาตรฐาน
อาจจะเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือว่าเป็นอัลมอนต่างๆช่วยได้มีสองสูตรสูตรน้อยกับสูตรแบบ relax นะครับแล้วจุดเด่นคือเรื่องของความ
แบบนี้ แล้วก็
หอมมากๆไม่ค่อยเหมือนกับครีมนวดคลายกล้ามเนื้อทั่วไปอันนี้ดีมากนะครับก็หลอดละสองร้อยแปดสิบห้าบาทหรือว่าสั่งซื้อได้ทาง
ปากแต่ก็ใส่เรียบร้อย อันนี้ผมก็จะเปลี่ยนกรองอากาศด้วยนะครับ โอเค นี่เสร็จก็ไม่มีอะไรครับก็เดี๋ยวประกอบคืนแค่นั้นเองเฉยๆต้องใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ
อ่านี่เลยฮะน่าจะต้องทำงานกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลาวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมกลับไปทำงานที่กรุงเทพวันอาทิตย์เอ้ยวันอังคารเออ อ่าใน Facebook ยังอยู่กันแปดร้อยคนเหมือนกันนะ
โอเค
ก็ขอบคุณทั้งสองช่องทางนะมาอ่านคอมเมนต์กันหน่อยฮะ ขออภัยด้วยวันนี้ค่อนข้าง ไม่เต็มร้อยตัวผมเองก็ไม่เต็มร้อยด้วยแต่ก็พยายามอย่างสุดความสามารถนะ กี่คนเนี่ย
นิดนึงเอ้ยตัวถอดตัวนี้ก็เนี่ยครับ ก็ถอดก็จะมีน็อตอยู่ใต้นี้นะฮะ ถอดแล้วก็สไลด์ไปข้างหน้ามันก็ออกง่ายๆนะครับ โอเค นี่ก็สภาพน้ำมัน แหวน อันนี้แหวนอันนี้ผมไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันน่าจะใช้ได้หลายครั้งครับ แต่ศูนย์จะให้เราเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ น้ำมันเก่าครับเหลือจากครั้งละครึ่งลิตร ขี้บน โอเคครับเพื่อนๆอันนี้เราใส่น้ำมันเครื่องไป สามลิตรครึ่งนะครับเราจะมาเช็คระดับกัน เห็นไหมครับเพื่อนก็เต็มครับ อย่างนี้ก็น่าจะโอเคแล้วล่ะงั้นก็ใส่ประมาณสามลิตรครึ่งนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยเดี๋ยวก็ เอาไปลองวิ่งดูนิดนึงครับ ก็เรียบร้อยครับวันนี้ก็มี